ดาวพระเกตนะคะที่ผ่านมาทับลัคนาชาวพฤษภนะคะไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูในรอบนี้นะคะ 9 พฤศจิกายน โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะไปตั้งฉากกับดาวพฤหัสที่เป็นมหาอุดนะคะจะส่งผลอย่างไรกับโชคดาวพระเกตไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวนะคะเล่าสู่กันฟังประดับความรู้ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะดาวพระเกตนะคะเป็นดาวที่เรียกว่าไปกระตุ้นเข้าสู่ภพเรือนใดก็มักทำให้เรื่องราวความหมายภพเรือนนั้นๆเกิดความโดดเด่นนะคะสำหรับในรอบนี้ก็คือตั้งแต่ 9 พฤศจิกายนยาวไปจนถึงปีหน้า 5 มกราคมปี 69 ดาวพระเกตก็จะสัมพันธ์กับชีวิตของชาวพฤษภในความหมายของภพเรือนวินาศสำหรับในมุมของดวงดาวนะคะเรื่องแรกนะทำให้เกิดเรื่องราวที่เป็นโชคดีของชาวพฤษภนะคะเป็นเรื่องราวโชคที่อาจจะมาจากเรื่องที่ไม่คาดฝันนะคะเนื่องจากภพเรือนวินาศมันก็คือความหมายสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะช่วงนี้จึงเป็นเรื่องราวสัมพันธ์กับดาวพฤหัสด้วยเพราะเขาตั้งฉากกันนะชาวพฤษภจึงมีโชคจากเรื่องเก่าๆนะคะเรื่องความลับเรื่องมรดกเรื่องเงินประกันผลประโยชน์จากเรื่องที่จบสิ้นไปแล้วดาวพระเกตนะคะหมายถึงมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำก็ได้ในภพเรือนวินาศนี้ก็อาจหมายถึงการได้โชคดีแบบไม่มีสาเหตุนะก็คือมีจิตสัมผัสมีลางสังหรณ์หรือมีความรู้สึกที่แม่นยำนะคะทำให้บางครั้งการตัดสินใจของชาวพฤษภก่อเกิดเป็นลาภผลโดยที่ไม่คาดคิดนะคะกระตุ้นภพเรือนวินาศนะคะอันเป็นความหมายเชิงทางไกลได้นะช่วงนี้จึงเป็นได้ที่มีเหตุเกี่ยวข้องกับคนทางไกลนะคะบางท่านก็เดินทางด่วนนะเนื่องด้วยภารกิจการงานท่องเที่ยวใดๆก็ได้นะคะนอกจากนี้ยังกระตุ้นเรื่องราวความวิเวกด้วยนะเนื่องจากคำว่าวินาศก็คือการปลีกตัวนะคะในช่วงดังกล่าวอาจจะมีบางจังหวะที่อยู่ห่างไกลผู้คนอันเนื่องมาจากเข้าสู่สถานที่สงบนะคะหรือไปท่องเที่ยวในที่คนน้อยนะเรียกว่าชาวพฤษภก็มีจังหวะปลีกตัวนะคะเข้าสู่สภาวะที่พักผ่อนหย่อนใจนะหรือผ่อนคลายในชีวิตอย่างแท้จริงนะคะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวลาภผลและมรณะของชาวพฤษภนะคะไม่ได้โคจรปกตินะในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนก็จะเริ่มโคจรถอยหลังนะคะเพื่อเตรียมตัวถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนการเงินและมีกำลังเปลี่ยนแปลงเป็นประนะดังนั้นถือเป็นความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับดาวพฤหัสในระยะดังกล่าวด้วยนะคะทำให้นะคะโชคลาภของชาวพฤษภในระยะดังกล่าวนะคะอาจจะไม่ได้มาแบบตรงๆนะหรือรวดเดียวเนื่องจากเขาก็ไปสัมพันธ์กับดาวที่มันผิดปกตินะคะ เป็นจังหวะเช่นการได้ลาภจากการทบทวนการลงทุนนะคะลาภผลบางอย่างรอคอยการจ่ายเงินที่ล่าช้าหรือต้องกลับไปรื้อฟื้นโปรเจกต์เก่าที่พับไปแล้วนะเนื่องจากอยู่ๆก็มีเหตุต้องไปรื้อสิ่งเก่าๆเอามาทำใหม่นะคะมีความล่าช้าทำซ้ำนะซึ่งทำให้หลายสิ่งของชาวพฤษภก็มีลักษณะต้องอดทนขึ้นนะแต่อย่างไรก็ตามผลตอบแทนนะคะที่ได้กลับมาก็คือความยิ่งใหญ่ความมั่นคงความถูกต้องนะเพราะเราทำซ้ำหลายครั้งนะคะ เป็นได้นะคะที่จะเกิดเรื่องราวของการเคลียร์ต่างๆในช่วงสิ้นปีนะคะไม่ว่าจะเคลียร์หนี้สินเก่าขายทรัพย์สินที่มีปัญหานะคะต้องไปเกี่ยวข้องกับการเคลียร์เรื่องยุ่งๆในครอบครัวนะซึ่งเป็นโชคลาภว่ามันจะสามารถทำสำเร็จได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นเรื่องโชคที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานนะเนื่องจาก ดาวคู่มิตรใหญ่นะคะเสาร์และราหูก็ยังคงอยู่ในภพเรือนกัมมะดังนั้นมันจะเป็นช่วงที่มักมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงเชิง การงานอยู่บ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเช่นเปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำงานเปลี่ยนอาชีพนะคะเปลี่ยนเป้าหมายความตั้งใจอันเนื่องมาจากองค์ประกอบแวดล้อมนะคะทำให้มันเกิดการหักเหเชิงการงานได้ อาจจะถูกผลักดันให้ไปสนใจเรื่องเทคโนโลยีนะคะจำเป็นต้องเรียนรู้นวัตกรรมนะหรือไปสนใจเรื่องราววิธีการต่างๆที่เป็นวิธีที่ไม่เหมือนใครนะเนื่องจากมีเหตุให้เราไปเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แม้จะวุ่นวายหรือรู้สึกไม่คุ้นเคยนะแต่ก็จะนำพาเรื่องราวใหม่ๆมาสู่การหาเงินของชาวพฤษภนะคะชาวพฤษภนะคะมีลักษณะการแบกรับเชิงการงานนะเนื่องจากภาระเยอะนะคะ หมายถึงภาระที่เป็นเชิงการดูแลส่งเสียเป็นเสาหลักครัวเรือนได้เนื่องจากต้องจัดการกับเรื่องการส่งเสียการหาเงินการดูแลนะคะนอกจากนี้ในเชิงการงานมันก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานที่มีความเสี่ยงความไม่โปร่งใสในองค์กรแต่ก็คือได้มาคือความมีบารมีนะเนื่องจากเราเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนเยอะนะคะการงานจะกลายเป็นงานใหญ่ได้หรือธุรกิจที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงเนื่องจากสิ่งที่ชาวพฤษภทุ่มเทและแบกรับมีความเชี่ยวชาญก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่มั่นคงเชิงการงานได้เป็นจังหวะรวยจากการงานนะที่เป็นลักษณะพลิกแพลงดัดแปลงนะคะผสมผสานทั้งประสบการณ์เก่าใหม่นะหรือแม้แต่การดึงความสามารถต่างๆเอามาใช้นะคะงานเบื้องหลังที่ได้เงินดีนะคะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบันเทิงต่างๆนะรวมทั้งเรื่องราวความทะเยอทะยานสะสมประสบการณ์ของชาวพฤษภนะมันก็กลั่นกรองรวมเป็นเรื่องโอกาสเชิงการงานทำให้เป็นจังหวะการกอบโกยเชิงการงานในช่วงท้ายปีนี้ได้นะคะสำหรับในเรื่องสุดท้ายนะคะดาวมฤตยูยังทับลัคนานะคะและในช่วงโค้งสุดท้ายปีนี้ก็มีดาวอังคารอยู่ตรงข้ามนะช่วงนี้ถือว่า ชาวพฤษภนะคะก็จะมีเรื่องราวคู่ชีวิตมาเกี่ยวข้องมากหน่อยนะบางท่านก็คือคู่ครองนะคะบางท่านก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง partner นะคนเป็นที่ปรึกษาคู่สัญญานะหรือเกิดการร่วมมือร่วมใจจากคนอื่นๆนะที่ทำให้ชาวพฤษภประสบความสำเร็จได้ดาวมฤตยูทับลัคนานะคะและในช่วงจากนี้จนถึงสิ้นปีก็จะสัมพันธ์กับดาวอังคารฝั่งตรงข้ามนะส่งผลกับชาวพฤษภนะคะโดยเฉพาะดาวอังคารเป็นความหมายเรื่องคู่ครองนะคะคู่ค้าคู่สัญญานะถือว่าคนกลุ่มเหล่านี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชาวพฤษภนะในเชิงดาวมฤตยูคือความผันผวนเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้ถือได้ว่า ติดต่อต่างชาติต่างภาษานะคะเกี่ยวข้องกับคู่ครองในงานลักษณะเชิงสนับสนุนเบื้องหลังได้นะเช่นทำอะไรก็มีคู่ครองคอย support นะคะมีการคบหาเชิงลับได้บางท่านก็คบหาแบบทางไกลนะเนื่องจากคำว่าวินามันเป็นได้ทั้งเรื่องราวการสนับสนุนในขณะเดียวกันบางท่านเนี่ยมีปัญหาคู่ครองนะก็เป็นความหมายนั้นได้เช่นกันความหมายเชิงการตัดสินใจร่วมกันได้นะเช่นชีวิตคู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นตัดสินใจ ย้ายประเทศนะคะเปลี่ยนธุรกิจนะหรือแยกกันอยู่เพื่อไปหาเงินนะหรือแม้แต่เรื่องของการทำงานที่ทำให้มีภารกิจต้องแยกย้ายกันในช่วงนี้นะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ก็จะนำมาซึ่งความเข้าใจและฐานะทางการเงินของครอบครัวที่มั่นคงนะเรียกว่าจะมีการตัดสินใจร่วมกันปรับเปลี่ยนชีวิตครัวเรือนนะคะหรือหากทำงานเป็นเชิงหุ้นส่วนกลุ่มทีมนะก็จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงซึ่งนำไปสู่ความมั่นคงเช่นเดียวกันชาวพฤษภบางท่านนะคะจะมีโชคแปลกๆจากเรื่องการหาเงินในเชิงคู่กรณีนะเช่นเรามักจะมีคนมาละเมิดลิขสิทธิ์นะก็ไปทำการดำเนินคดีได้เงินแปลกๆจากเรื่องค่าเสียหายนะคะหรือว่าชนะเรื่องราวความถูกต้องต่างๆนะที่ทำให้ได้เงินแปลกๆมาได้เช่นกันนอกจากนี้นะคะเป็นความหมายเรื่องของการจัดการกับปัญหาซ่อนเร้นนะคะแก้ไขปัญหาบกพร่องของทรัพย์สินการลงทุนในธุรกิจที่ต้องการความกล้าหาญนะช่วงนี้ถือได้ว่าก่อเกิดความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเพราะดาวอังคารก็ทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจตัดสินใจอะไรก็จะดูเฉียบขาดสำหรับดาวผันผวนนะคะสัมพันธ์กับชาวพฤษภโดยตรงนอกจากนี้มุมของดาวพระเกตในภพวินาศนะคะทำให้เรื่องราวที่ต้องระวังไว้ด้วยก็มีเช่นกันเรื่องแรกก็คือความเครียดนะคะความรับผิดชอบเยอะนะคะความทะเยอทะยานเป้าหมายบางทีก็อาจจะสูงด้วยนะทำให้บางทีเกิดความเครียดการแบกรับแล้วก็เรื่องราวของภารกิจที่ต้องดูแลเอาใจใส่มากเป็นพิเศษนะคะเป็นเรื่องราวเชิงสุขภาพนะที่มีลักษณะแปลกๆนะหรือมามาไปไปไม่ชัดเจนนะคะก็อาจจะเป็นได้นะในช่วงดังกล่าวนอกจากนี้นะคะการที่ดาวอังคารสัมพันธ์กับมฤตยูทำให้ความสัมพันธ์ผันผวนเหมือนกันนะเช่นเราทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงเชิงความสัมพันธ์ได้บ่อยนะคะคู่ครองต่างๆถือว่าต้อง ใจเย็นๆนะเพราะจะมีเรื่องของอารมณ์นะคะการตัดสินใจปุบปับฉับพลันหรือว่าการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกระทันหันได้นะเนื่องจากความสัมพันธ์ของดาวมฤตยูที่ทับลัคนาอยู่นะคะดาวอังคารนะคะเป็นดาวเรื่องนักสู้นะคะเป็นดาวเรื่องการตัดสินใจเฉียบขาดฉับพลันชาวพฤษภนะคะก็อาจจะมีการได้กระตุ้นจากดาวดวงนี้เพราะเขาอยู่ตรงกันข้ามกับตัวตนนะดังนั้นจะตัดสินใจอะไรในช่วงนี้บางทีมันก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะมีเหตุทำให้เราต้องตัดสินใจด่วนหรือแม้แต่การคิดอ่านก็มีลักษณะรวดเร็วฉับไวกว่าปกติสำหรับดาวพระเกตนะคะก็จะโคจรย้ายในปี 68 เป็นครั้งสุดท้ายนะแล้วก็ไปย้ายอีกครั้งในปี 69 เดือนมกราคมนะคะการที่เขาอยู่ในภพเรือนวินาศก็จะมีทั้งเรื่องดีแบบคาดไม่ถึงในขณะเดียวกันเรื่องราวหลายสิ่งที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามาไวไปไวก็จะปะปนอยู่ในชีวิตของชาวพฤษภนะตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนไปนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภนะขอให้โชคดีร่ำรวยนะคะได้โชคลาภไม่คาดฝันกันทุกท่านกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ